แล้วผมลองให้แล้วเมื่อกี้ไง ไม่เจอแรงยังไงก็ไม่เจอพี่เร็วๆกดธรรมดาเลยผมหิวข้าวแล้ว ยังไงมันก็ไม่เจอพี่แรงอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ว้าวคนโดดเพียบ
โดดโดดโดด
ไปตรงนั้นอัตโนมัติ
คนเพียบคนเพียบ ต้องวัดกันสักหน่อย
ตรงนี้คือตื่นตัวไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว แปดต่อหนึ่งจังหวะนี้แปดต่อหนึ่ง เราต้องชนะชัวร์ หาปืนก่อนอุ้ยอุ้ยไม่ใช่แปด นี่มาอีกสามสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสิบเอ็ดตัว
ได้ปืนแล้ว
สิบเอ็ดตัวแล้ว ไหน ยิงไม่โดน ตัวแรกยังยิงไม่โดนเลยแย่แล้วแย่แล้ว ดาวหนึ่ง ดาวสอง มีคนวิ่งขึ้นมา ไหน เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่แตกได้ไง ดาวสามตรงนี้ดาวสามครับผม สองมั่ง
Double kill.
โดดไปชั้นสองครับผมแล้วก็โดดลงชั้นสามต่อ เหมือนได้ยินเสียงเท้าใคร
Triple kill.
นี่ไงมาละ หัวแตก นั่นไงกูโดนละไหนวะ เรียบร้อย
Quadra kill.
มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะหมดเก่ง เก่งจริงหรือเปล่าอ่ะ
Dominating.
ไม่ได้ยินเสียงเท้าใครละทุกคน จะโหนสลิงเลยดีไหม ไปโหนสลิงเลยแล้วกัน เก็บไปห้าแล้วหายไปสามไม่รู้หายไปไหนอุ้ย มีที่เอาปืนมา หายไปสามตัวไม่รู้ไปไหนนะ ปึ๊บ ใครอะใครเรียกไอ้ดอก เฮ้ย เอ้าบอทเหรอ คนนี้บอทหรือเปล่าเนี่ย อืมเฮ้ย
ของอยู่นี่
เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆบอทหรือเปล่าเนี่ย
Rampage.
หรือว่า ขนาดลงธรรมดาก็เจอบอทเหรอ ใช่เหรอ ลงแรงว่าเจอบอทลงธรรมดากูก็เจอบอท สงสัย ชัดแล้ว ชัดเลย บอทเลยแล้ว
Killing spree.
บอทอีกแล้วแน่นอนเลยเนี่ย
Killing spree.
ชัดเลย ในโดรนไม่มีคน
ตามมา
ต้องไปสี่สี่แรงพี่ สี่สี่ผมเล่นไม่เป็นดี สี่สี่ผมลงไปไม่ได้ฆ่าใครหรอกสี่สี่อะ แต่ว่าผมเห็นคนอื่นที่ stream เขาก็เล่นในคอมนะเขาเล่นในคอมเขาก็เจอคนปกติห้าสิบสองคนด้วย เจอปกติเลยมีผมนี่แหละที่ไม่เจอ มันไม่ปกติ มันไม่ปกตินะ ผมก็เหมือนกันอ๋อพี่ก็เป็นเหมือนกันเหรอ พี่เห็น stream คนอื่นไหมล่ะ stream คนอื่นเขาก็เนี่ยเล่นในคอมเหมือนกัน stream เหมือนกัน แต่เจอคน ใครขับรถอ๋อเพื่อน
Killing spree.
เหลือยี่สิบตัวค่ะ พี่ว่าถ้าถ้าเราไปขอซื้อไอดีไหม มันจะได้ปะวะ ถ้าถ้าสมมติเรา เราไปขอซื้อไอไอดีคนที่ stream น่ะ คนที่ stream แล้วเจอเจอคนน่ะเราไปขอซื้อ ขอซื้อแล้วมาเล่นที่บ้านเราแล้วเราจะเจอคนเหมือนเขาไหมวะหรือว่ามันเป็นที่ไอดีวะ หรือเปล่า ไอดีเรามันโดนโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่า ถามสิ จี เอ็ม จี เอ็ม ถ้าไปซื้อ ไอ ดี ของคนอื่นที่ stream ในคอมแล้วเจอคนมาเล่นที่บ้านนี่จะเจอคนเหมือนเขาปะ ลองไปถามดูสิ ถาม จี เอ็ม อ่ะ เล่นมาแต่จะบอท เฮ้ยเบอร์สี่โดนเหรอเบอร์สี่โดนอะไรอ่ะ เหลือสิบเก้าคนยิงเลยพี่ พี่ยิงเลย ไม่ไหวอะหิวข้าว หิวข้าวแล้ว เฮ้ยเจอละคน คนหรือบอท ท่าทางจะบอท
โอ้ยผมโดนลัดอย่างเดียวเลยอ่ะ ผมโดนลัด
โดนละ ยิงเลยพี่ยิงไปไปยิงกันเลย ผมหาใครไม่เจอเลยเนี่ยนั่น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 ไหนอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อยู่ไหนอ่ะ ไม่เจอเลยขนาดโหนสลิงดูที่สูงก็ยังไม่เจอใครสักคน มันไปอยู่ตรงไหนกันวะ ไม่เจอใครเลยนะ เฮ้ย หิวข้าวก็หิวง่วงก็ง่วง เล่นนะพี่ เล่น วันนี้เหรอวันวันนี้ วันนี้เกมสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้มาเร็วๆจะบอก มาเร็วๆแล้วมาบอกเลขห้องเลยแล้วเดี๋ยวจะเข้าไป บอกเลขห้องผมมาผมเข้าหมดนะเข้าทุกห้องนะ แต่ว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนกินข้าวก่อนนอนก่อน ดูเพื่อนเขายิงกันพึบพับกูไม่เจอใครเลย กี่โมงพรุ่งนี้ประมาณบ่ายสองครับผมบ่ายสองของทุกวันนะ ทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ บ่ายสองเจอกันได้ ขี้เกียจเดินแล้วไปเลยพี่ เจอกันได้ครับผมจันทร์ถึงไอ้วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับผม บ่ายสอง
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
เดี๋ยวถ้าคนดูประมาณสัก ห้าสิบคน เดี๋ยวสร้างห้องแจกเพชรไปเลย สร้างห้องแจกเพชรเหมือนเหมือน stream คนอื่นนะสิบหัวเอาไปเลย เอาไปเลยสิบหัว เท่าไหร่ห้าสิบบาทมีกี่เพชรอะร้อย ร้อยเจ็ดสิบสองเพชรปะ นั่นแหละเอาไปเลยร้อยเจ็ดสิบสองเพชรสิบหัว เหมือนห้องอื่นเลย แต่ว่าคนดูเราสามคนนะมันจะยิงไงสิบหัวมันก็เลยไม่ได้สร้างนะ รอคนดูเราเยอะก่อนทุกคนต้องคนต้องช่วยกดแชร์นะบอกเพื่อนมาติดตามนะ เรามีทั้ง YouTube มีต่อต่อ มี เอฟ บี แล้วก็มี ติดตามได้ติดตามได้ โอ้ยโอ้ยใครยิงรถเราอ่ะด้านใครใครยิงรถเราเพื่อน เหลือเจ็ดคน เจ็ดคนสุดท้าย โซโซ่เพื่อนหกคนหกคนเฮ้ยเหลือสองตัวดิหกคนอ่ะสองตัวเด้อ สองตัวสุดท้ายยิงกันเลย ยิงมันยิงมัน เพื่อนยิงมันดิมันยิงรถเรายิงมันสิ เพื่อนขับรถอย่างเดียวเลย ไม่ยิงสวนนะเพื่อนยิงสวนไปเลย เร็ว หิวข้าวแล้ว ตัวเดียวตัวท้าย ตัวท้ายตัวท้ายกดกดกดอะไรอ่ะกด X ปึ๊บกด X ไม่เจอใครเลยตัวท้ายไม่มีตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีน่าจะข้างล่างน่าจะข้างล่างน่าจะอยู่ข้างล่าง น่าจะอยู่บ้านข้างล่างอ่ะ ตรงนี้ไม่มีไม่มี ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย อยู่บ้านไหนสักบ้านน่ะจริง เชื่อผมสิ นั่นไง